เอ้า อีฝน มาแล้วบอก ไปหาปลากับพี่อ้ายมานะได้ปลามาหลายบอวันนี้นะ
ก็ได้อยู่ละเอื้อยได้ทั้งปลาคอและกับปลาเข็งพุ่นละ
ปลาอื่นไม่ได้บ่
นี่แต่บ่เอา
อหย่าง
เออเอื้อยปลาคอตัวใหญ่ๆนั่นจะว่ามันกินปลาเข็งตัวน้อยๆนะจะว่ามันแปลกบ่
มันก็บ่แปลกดอกมันสิแปลกมันหยัง ปลาคอกินปลาเข่ง มันสิแปลกอยู่บ่
แต่ว่าปลาเข็งตัวน้อยๆน่ะ มันกินปลาคอน่ะและเอื้อยว่ามันแปลกบ่ล่ะ
มันก็แปลกได้อล่ะ บ่มีหรอก ปลาเข่งกินปลาคอนะ
ก็มีแล้วเนาะไอ้เกมน่ะแล้วพาข่อยไปเบิ่งอยู่ในป่าพุ่น
อืม
เราเอาปลาคอของเราน่ะยัดใส่ปลาเข็งน้อยของข่อย เอื้อยจะเชื่อบ่ ว่าปลาเข็งตัวน้อยๆของข่อยนั่น กลืนปลาคอของไอ้เกมนั่น จนเบิดเลยเด้
บักเกม มึงเฮ็ดหยังน้องกูมื้อนี้กูสิฆ่ามึงแล้ววันนี้นะเบิ่งคอกูจะไหนมีดกูจะไหนวันนี้เฮ้อมึงตายแล้ววันนี้นะมึงเฮ็ดหยังน้องกูมานี่เกมมึงมานี่
สองผัวเมียนี่ ภาษาภาษาปลาเข็งกินปลาคอเป็นอย่างก็ต้องไล่ตีกันป่านนี้มันแปลกอหย่างวะ